สวัสดีรอบค่ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศ บรรยากาศช่วงค่ำนะคะเนาะ อันนี้เพิ่นขายบัตรหน้างานเนาะ บัตรร้อยสี่สิบบาท เด็กหกสิบบาทค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ code จ่ายได้นะคะ
คอยพานังนังจะไปไทย
ฮะ
เราจะทำทางนังให้สูง
เต แต่ผู้ใดขายบัตร ผู้ใดขายบัตร
บัตรร้อยสี่สิบค่ะ
บัตรร้อยสี่สิบบาท กระเทยเขาฟรีบอ
กระเทยเขาฟรีผู้ชายกระเทยเสียเงินผู้ชายเขาฟรี
กระเทยเสียเงิน ผู้ชายเขาฟรี
แมนเอาโค้งมา
แต่นายเนาะ กระเทยกันเขาเสียเงินพะนะ ผู้ชายเขาฟรีพะนะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศ
เอดูวัน
อ่า รอบนอก แฟนคลับเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เพราะว่า
ยายดีใจอยู่ด้วยเนาะ
<coughs> แม่น ดีใจครับ พี่น้องมา มารอตั้งแต่ตั้งร้านทันได้แล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นประทับใจทีมผู้บริหาร
คนบอกว่าคือมาตะลบุรี
ประทับใจนางเอกสวย เออ อิหยังก็ อันนางเอกผู้มากความสามารถน้องหลวย
ไว้หลับลื่นให้
หลวยราบรื่น
แสดงว่าหนาสดแห้ง
หน้าสดเพิ่นคือจำได้
เออขนาดหนาสด คนก็ประเด็นสุดเสียเงินเสียเงินใส่มือเลยเนาะ
มื้อแลงพู้นล่ะ ทันได้คายอ้อ ทันได้จับเพิ่นว่าตลกที่ทันได้ตลก ได้คลิปแล้วเนาะจ้าผู้จัดการ
ฮะ
ได้คลิปแล้วเด้อ
แปดคลิปจ้า
สวัสดีค่ะ เบิ่งรองเท้าอีกแล้ววันนี้แสดงว่าเรา
พวกกูเบื่อ
สวัสดีค่ะ
อีนี่เด้
<laughs>
มันจะเปลืองเข่าเนาะทุ่มนี่เนาะสู
สุดแหม มากหลายสุดมาเนี่ยค่ะ
เพื่อนน่ะ
แอดมินผู้จัดการแม่พ่อเมียเอ้ย
อันนี้ผู้จัดการผู้ใดก่อนนะ
เมื่อวานเนี่ยจะคลิป
ได้สองคลิป
แล้วว่าจะไปทายแม่มันยังบูได้สองคลิปพะนะ
ข้อยไป ข้อยไปไลฟ์สด
ฮะ
ฝนตกแต่ว่ายืนอยู่หน้าเวที
ข้อยไลฟ์สดสามชั่วโมง
ว่าต้องได้สองคลิป
ข้อยต้องได้สองคลิป
หาไปประคามออนเด้อ
เออเป็นหยัง
ไปตัวมือใคร
อันไหนอื่นใครอันไหนหยังสัน เอาเอาพักผ่อนพักผ่อนลูกพักผ่อน
ไปเข้าที่นะครับ
เป็นพวกเธออยู่ไสนี่ ฉันจะไปไลฟ์สด รอรอเธอนั่นล่ะก้อย ว่าได้มาไล่ให้ซานให้น้องมิวหลายบาทอยู่
บอ
ฉันไลฟ์สด อันนี้ไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยว
อัคคิริส
หาอุณบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินสวัสดีค่ะน้องก้อย
พอเต้นเธออยู่ไสนี่
ยายมันอีกก่อน
ฟังคุณเต้ บ่แม่นบ่แม่นนี่มันจะเป็นโรงอาหาร
เห็นบ่
เว้ยเธอมาเจอเนื้อคู่อีกแล้วนะ อาจารย์นักดนตรี
ถ้าจักบาทเบียร์นั่น
<laughs> โจกแล้ว ผู้ชายว่าจะกินเบียร์โจกเงินแล้วจ้า เก่งคัก
เดี๋ยวเราคนจักบาทหกสิบพ่อบอเขาจะไหน
เก่งคัก เจ้าของบ่กินก็ได้ว่าแต่ผู้ชายได้กิน
ผู้ชายชนะเลิศ
เพิ่นคิดว่าฉันเดี๋ยวฉันทุ่มละร้อยทุ่มเองก็ได้
เอาถือแม่แป๊บหนึ่ง
โอ้ยใส่ชุดนอนตะเวนเนี่ย
ไปอาบน้ำ
ไปอาบเลยจองรถของแกก็จองรถ อันนั้นแกงหน่อไม้
ได้ได้หยังกินนะคะคุณแม่ป้า
อันนี้แกงเผ็ดวุ้นเส้น
คือหอมแท้
จ้ะ
นางนางเอกก้อยว่าอาหารในวงเราแซ่บที่สุด
อืมตะเลิดอูดเถอะสู
อร่อยอร่อยจ้า
บ่เสร็จเลยบ่ตอนตอนขึ้นก่อนเลยบ่นี่
เดี๋ยวเธอเธอชาจอนหลายเลยล่ะนี่
เมย์สบายใจครับพ่วมจะไปบ้าน
ดีใจครับ
ยังจ้า
อันนี้เพิ่นเอามาใหม่
อืม
แมนไปสิบบาทเลิก
บอจะไม่ได้หยิบเอาอยู่นี่ได้มั้ง
ยิบไปใส่
เพิ่นไปเอามาแตะพุ่นได้ค่ะอยู่เทั้งรถบัส
ไปอย่าไปแล้วก็ต้องชื่อหู
ให้ผู้ชายแน่นั่นผู้ชายขอเงินแล้วว่าหั่น
ไม่ปากจ้ะ
ผู้ชายขอเงินผู้ชาย
<laughs> ฉันฉัน
ยังก็อยู่ก็มึงนำหน่อยเนี่ยอ้อมบ่
ขอเงินซื้อเบียร์ว่าหั่น
เออ ฉันฉันถ่ายคลิปไว้แล้วหลักฐาน
โอ้ยกำลังซื้ออยู่ต่อพี่น้องเลย หน่อยพวกเบิด
เอาตะกอน
ไอ้
อาจารย์พบได้หยังกินแลงน้อจ้ะ
เอาซ่อนมาให้เนี่ย
โอ้ยของพี่ว่าท่านหลงเลยว่ะ
ไปจ่ายเงินเจ้า
สี่เจ้า
มามาลูกมามื้อนี้ได้ประมาณ
อิหยังเกาะ สวัสดีค่ะอาจารย์พบได้อะไรกินคะ
สามหมื่น ไปเลย
ขายจุ
ซอยจุ
มื้อนี้ใส่สีแดงนี่จะใส่แล้วสีเขียวน่ะเอามาถิ่มโลดอีสีเขียวนั่น
ป๊าด
อีเขียวนั่นเจ้
เอออีเขียวนั่นเอามาถิ่มโลดมันบ่หมานตัว
โอ้ยเอาซ้ำนี่เราอยากอายคนเราถือไปไหม
จังหน่อยเนี่ยมันไม่ได้บกเบิดที่ด่าเพื่อที่แล้ว
เดี๋ยวหยิบให้
อันนี้เป็นหลังบรรยากาศหลังครัวนะคะ มาไปมาไป
บ้านไหนบ่เนี่ยขอพี่น้องท่าน
สวัสดีค่ะน้องเอก
สวัสดีครับ
กินข้าวหรือยัง
ยังครับผมเพิ่งตื่นหลังจากมากางเต็นท์
เพิ่งตื่นโอเค
นั่งใช่ครับอันนี้
อาบน้ำไปฮะ
นั่งไหนครับ
นั่งนู่นแถวห้องน้ำ
ยังไม่อาบครับ
ไปอาบพร้อมพี่ก็ได้
ตลกแบบไหนเอาตลกให้ผมดูหน่อย
คายออกทันได้จับแม่
ไม่พอ
ตลกทันได้ออกออกทันได้จับ ทันได้แต่งหน้า
แม่เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ มาซื้อน้ำไปอาบน้ำค่ะ โอ้แม่
เอฟซี อั่น
เลิศบ่นั่นเด้น้ำขวดใส่แก้วนั่นเด้ที่นี่มันบ่มีได้ย่าย
เอฟซีมาแต่ไส
ที่นี่มันมีใส่แก้วย่าย
เอ้าเธอสิซื้อแบบใส่แก้วหรือสิซื้อแบบใส่ขวด
ใส่แก้วใส่อ๋อมันมีอยู่นี่ร้านนี้มาเร็วๆ
ฉันอยากกินแบบขวดไหม มาเบิ่งว่าล่าสุดเราเจอไผอีก
กับพี่เขามากับพี่น้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับแล้วพี่น้องที่รู้ว่าหมิวเป็นคนยังไง ครับฝากพี่น้องไว้น้ำกันครับฝากเชียร์ฝากสนับสนุนสาวน้อยลำเพลินโชว์ วงทีมหมิวสังกัดอยู่ตอนนี้ เอาขอบคุณพี่น้อง
คุณพี่น้องหลายๆ
แล้วหมิวมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
ค่ะน้องหมิวก็ฝากพี่น้องแฟนเพลงทุกคนนะคะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องหมิวบ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงรองรับฝากเขาก็มี
พอๆกันอีกแล้วเธอนางใส่นางก้อย เต้นเธออยู่ไส ทางน้ำสันหมดติ
บ่ต้องอ่อน
อันนี้นางเอกสาว New Gen เต New Generation เต
สวัสดีค่ะ
น้องฮักแพง น้องฟ้าใส
หนูเป็นคนบอย
เตบ่แม่น New Gen เต น้องฟ้าใส อั่น ร้อง
หกโมงครึ่งประชุมนะคะ
อิหยังเกาะพระอภัยมณีให้ฟังอีกจักท่อนแหน่ <laughs> ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง <laughs>
เดี๋ยวหนูหัดอยู่
โอเค ๆ ปรับคีย์ใหม่แล้วเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ อ้าว แม่นหยังน้อบัดนี้ เฮ็ดหยังกันน้อบัดนี้ <chuckles>
เริ่มยานแล้ว คนมีบทบาทจั่งใดฝากพี่ตอนน้องแบบว่า ฝากให้เป็นกำลังใจพี่น้องอยากจ้างมีการมีงาน อยากจ้างทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ติดต่อทางเบอร์วงได้นะคะจั่งใดก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อค่ะ เป็นน้องวงกันน้องใหม่ เป็นวงน้องใหม่ ศิลปินก็มีแต่ผู้น้องใหม่ แต่ว่าใจของเราจะเต็มร้อยกันทุกคนคำว่าน้องใหม่นี่คือเป็นการโคจรมาเจอกัน แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นำกัน
ใหม่ที่นี่
มาที่นี่เริ่มใหม่ที่นี่แม่นค่ะ
ใหม่ที่นี่
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
อ่าขอบคุณนะครับเอาฝากติดตามน้องหมิวรัชดาพร
ขอบคุณค่ะ
ลำเพลินโชว์ด้วยนะครับ
ให้น้องหมิวได้ไปแต่งตัว
ครบบ่ <laughs>
<chuckles> โอเคค่ะเตะนั่งไสน่ะนั่งไส
เดี๋ยวหนูไปแต่งหน้า อืม
คือนางไก่ฉันแท้มื้อนี้
เอานี่นางนางใส
อู้ นางเลาะเมม <laughs> เขาพาไปนั่งเลาะเมมเนาะ ซุมอ้วนอ้วน ซุมอั่น ตลก ซุมอั่น นางเอก ดาวร้าย